ยังอยู่กับ Bugbike Trip นะครับ with Honda dax หนึ่งสองห้า นะครับ และนี่คือ อี พี ที่สาม route ที่ สาม เส้นทางขอนแก่นสู่อุดรธานี แม่งจ่อยเลย ช็อต feel จ้าดอดกินเลยร้านหม่ำที่เห็นนั่นไม่ใช่คราบฝนนะครับ คราบน้ำตาแห่งความผิดหวัง <laughs> ไม่เป็นไรครับ เริ่มต้นใหม่เพราะความผิดหวังมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปง้อตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวนะครับผมแล้วผมก็คิดว่าจะไปกินอีกทีก็นู่นเลยเขาสวนกวางนะครับผมทางที่จะไปถึงอุดรธานีแล้วนะครับ bye bye นะจ๊ะเจ้าทีเร็กในความผิดหวังนะครับก็ยังพอมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะครับผมเพราะว่าเส้นทางที่ผมมานี่ผมไม่เปียกเลยนะมีตกหนักอยู่บ้างในเส้นช่วงโคราชแต่ว่าลมพัดมันก็โอเคมันแห้งแล้วแหละนะตอนนี้นั้นก็เจอฝนประปรายไม่งั้นก็ฝนที่ตกไปแล้วนะครับเพราะว่าการขับรถลุยฝนหนักๆนี่มันอันตรายกว่าที่คุณคิดนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เพราะนอกจากทัศนวิสัยแย่นะครับฝนตกถนนลื่นเบรกอาจจะสะบัดได้และที่สำคัญที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับคือเราจะมองไม่เห็นหลุมที่น้ำฝนน้ำขังมันท่วมอยู่นะครับเราจะมองไม่เห็นตัวนี้อันตรายพูดได้นี่เพราะเคยแท้แท้แท้มาแล้วนะครับผม <laughs> และเราก็มาถึงดินแดนแห่งไก่ย่างอีกที่หนึ่งนะครับขึ้นชื่อลือชานั่นคือเขาสวนกวางนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะกินร้านไก่ย่างแถวๆนี้หน่อยแต่อันนี้ผมไม่ได้คาดหวังแล้วนะเอาแค่ว่าอิ่มนะครับผมเอาว่ากินเพื่ออยู่นะครับ <laughs> เดินทางกันต่อครับผมมุ่งหน้าสู่อุดรธานีตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นกว่าแล้วนะครับผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเริ่มค่ำแล้วและที่สำคัญเรามาไกลเกินครึ่งทางแล้วนะครับเราขับกันมาห้าร้อยกว่ากิโลแล้วนะครับผมโอ้โห โดยปกตินะครับผมถ้าผมเดินทางโดยรถยนต์หรือว่าบิ๊กไบค์เนี่ยผมจะมาพักที่อุดรธานีนะครับเพราะว่ามันก็มีที่ให้เดินเล่นรับชมชิวนะประมาณนั้นแต่ไม่ใช่สำหรับทริปนี้นะครับผมเราออกเส้นเลี่ยงเมืองอุดรธานีแล้วมุ่งหน้าสู่หนองคายต่อกันเลยตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วก็หมดค่าน้ำมันไปแล้วหกร้อยบาทนะครับผมก็ต้องทำเวลากันนิดนึงและ อี พี หน้าเป็น อี พี สุดท้ายฝากติดตามด้วยนะครับ